ขณะที่เรากำลังค้นหารูปแบบชีวิตที่ไม่รู้จัก เรากำลังจ้องมองที่ดวงดาว ในขณะที่โลกที่เราไม่รู้จักซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเรา ถูกซ้อนเอาไว้ใต้ผิวน้ำ เรื่องราวที่น่าสนใจที่เขียนโดยธรรมชาติ ถูกจับภาพโดยมนุษย์ เรื่องราวที่ไม่ซ้ำกันซ่อนอยู่ในส่วนลึก โลกใต้น้ำ แนวปะการัง ป่าเขตร้อนของมหาสมุทร เรารู้สึกทึ่งกับความสวยงาม พวกมันมีความหลากหลายที่น่าสนใจ ซับซ้อน และมีความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศ ซึ่งประกอบด้วยแพลงก์ตอนระดับจุลภาค จนถึงนักล่าขนาดใหญ่ แนวปะการังเต็มไปด้วยชีวิต เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยกิ่งก้าน ปะการังจำนวนหลายล้านชนิด ซึ่งรวมเป็นหน่วยชีวภาพที่มีขนาดใหญ่ แนวปะการังที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลก คือแนวปะการัง Great Barrier Reef ที่เป็น1 ใน 5 ของแนวปะการังของโลก แต่ละอันมีลักษณะและเสน่ห์เป็นของตัวเอง เริ่มต้นการเดินทางเพื่อสำรวจเพื่อค้นพบความงามที่หาตัวจับยากของพวกมัน ในโลกใต้ผิวน้ำ แนวปะการัง แนวปะการังสร้างขึ้นจากเศษซากปะการังที่ตายแล้วในช่วงหลายพันปี อาณานิคมใหม่เติบโตขึ้นในซากฟอสซิลของรุ่นก่อนๆ แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดที่อาศัยและตายที่นี่จะก่อให้เกิดการเจริญเติบโตของแนวปะการัง สันเขานี้เป็นสุสานที่ยิ่งใหญ่ และเป็นแพลตฟอร์มที่เติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับปะการังรุ่นใหม่ๆ แนวปะการังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ที่แตกต่างกันมากมาย เช่นสัตว์น้ำประเภทกุ้ง กั้ง ปูขนาดเล็ก เซฟาโลพอด ซึ่งเป็นสัตว์น้ำไม่มีกระดูกสันหลังและปลาอีกหลายร้อยชนิด แต่ละแนวปะการังยังเป็นที่อยู่อาศัยของเต่าทะเล เพื่อนที่ซื่อสัตย์ในการผจญภัยใต้น้ำของเรา ถ้าเราดำน้ำลึกลงไปเล็กน้อย เราสามารถมองเห็นหินปูน ซึ่งเป็นบ้านของปะการังรุ่นใหม่ได้อย่างชัดเจน เป็นเวลาหลายศตวรรษที่สิ่งมีชีวิตที่อ่อนโยนของครอบครัวไนดาเรียที่ประกอบเป็นกิ่งของแนวปะการัง ในการค้นหาของเราสำหรับปะการังแข็งที่โดดเด่นที่สุด เรามุ่งหน้าไปยังฟิลิปปินส์ นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่สามารถอธิบายได้ดีที่สุดว่าเป็นที่ที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลก มีเกาะมากกว่า 7,000 แห่ง ตั้งอยู่ห่างไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม มันยังคงไม่ได้ถูกแตะต้องโดยอารยธรรมภายนอก หนึ่งในนั้นคือเกาะโบโฮ มีชื่อว่าช็อกโกแลตฮิล ซึ่งชื่อของมันมาจากสีของหญ้าที่ปกคลุมอยู่ ที่นี่เราสามารถสะดุดตาเมื่อเจอสัตว์หายาก เช่นทาเซีย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันจากดวงตาที่มีขนาดใหญ่ของมัน นาข้าวเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ของชาวฟิลิปปินส์ สภาพแวดล้อมที่นี่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปลูกข้าว ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญทางอาหารของท้องถิ่นมานานหลายศตวรรษ หนึ่งในสถานที่ที่สวยงามที่สุดในฟิลิปปินส์คือนาขั้นบันไดที่บานาเว สร้างขึ้นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ในปีพุทธศักราช 2538 ได้มีการเพิ่มเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ 8 ของโลก ในด้านหน้าของเราเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของแนวปะการังในโลก ปะการังหินมีหลายรูปแบบ พวกมันสามารถมีลักษณะคล้ายกับพุ่มไม้ ต้นไม้ หรือเนินเขาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 เมตร โครงสร้างเหล่านี้จะเกิดขึ้นในวงเวียนของชีวิตและความตาย ปะการังเก่าตายและโครงกระดูกของพวกมันทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับรุ่นใหม่ต่อไป นี่คือวิธีที่อาณานิคมเติบโต ในบางกรณีการเจริญเติบโตอาจถึงหลายเซนติเมตรต่อปี ความแตกต่างในรูปร่างและขนาดของปะการังแข็งโดยทั่วไปขึ้นอยู่กับชนิด บางชนิดมีความแข็งและคม ปัจจัยที่2ที่ส่งผลกระทบต่อรูปร่างของอาณานิคมคือตำแหน่งของมัน ในบริเวณที่มีคลื่นแรง ปะการังมีโครงสร้างที่กระทัดรัดและใกล้ชิดมากขึ้น อย่างไรก็ตาม หากชนิดเดียวกันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีการสัมผัส มันก็จะกลายเป็นรูปแบบที่น่าอัศจรรย์ คล้ายกับพุ่มไม้และมีกิ่งก้าน เราค่อยๆว่ายน้ำเหนือแนวปะการัง ส่วนใหญ่ถูกตั้งชื่อตามวัตถุที่เราคุ้นเคย ได้แก่ปะการังสมอง ปะการังเขากวาง ปะการังดอกจอก ปะการังผักกาดหอม ปะการังมีความหลากหลาย เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตมากมาย แนวปะการังเอื้อประโยชน์อย่างไรกับท้องทะเล ติดตามช่วงหน้า ปะการังแข็งถือเป็นรากฐานของแนวปะการัง พวกมันสร้างสวนหินแบบมหัศจรรย์จนได้รับคำชื่นชมโดยนักดำน้ำทั่วโลก ต้องขอบคุณที่มันทำอย่างนั้น เพราะที่แนวปะการังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตมากมาย เมื่อพูดถึงสัตว์ที่กินอาหารตามแนวปะการัง เราไม่สามารถลืมเต่าได้ แม้ว่าอาหารของพวกมันจะเป็นปะการังอ่อนและดอกไม้ทะเล หรือมีปะการังแข็งอยู่บ้าง แม้ว่าเต่าไม่มีฟัน ปากของพวกมันก็มีพลังมากพอที่จะทำให้ปะการังแตกออกได้อย่างง่ายดาย การเคลื่อนไหวของพวกมันตามแนวปะการังไม่สง่างาม พวกมันใช้ความแข็งแรงของขาออกแรงดันตัวเองออกจากปะการัง ปะการังเป็นอาหารว่างแสนอร่อยสำหรับปลานกแก้วสีสวยงาม เครื่องหมายสีขาวเหล่านี้เป็นร่องรอยของการกัด แนวปะการังจะไม่ตกอยู่ในอันตรายตราบเท่าที่ยังรักษาสมดุล สัตว์บางตัวตายในขณะที่ตัวอื่นๆกำเนิดชีวิตยังคงดำเนินต่อไป และแนวปะการังยังคงเติบโตต่อไป อย่างไรก็ตามมลพิษที่เกิดจากการเจริญเติบโตของอารยธรรม สามารถดึงดูดศัตรูบางชนิดที่แนวปะการังไม่สามารถจัดการได้ นี่คือศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของแนวปะการัง ดาวมงกุฎน้ำหรือปลาดาวน้ำ และมันมีความหิวกระหาย เกือบครึ่งหนึ่งของความเสียหายต่อ Great Barrier Reef น่าจะมาจากสายพันธุ์นี้ คาดว่าแนวปะการังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ 50,000 ชนิด รวมถึงปลา 25,000 ตัว บางตัวอาศัยอยู่เต็มที่เพื่อทำให้ศัตรูของพวกมันสับสน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่ของน้ำ การหลบซ่อนและพร้อมที่จะหายตัวไปในเวลาไม่กี่วินาที อย่างไรก็ตาม ยังมีนักล่าที่ใช้โครงสร้างของแนวปะการังเพื่อประโยชน์ของพวกมัน หนึ่งในนักล่าดังกล่าวคือปลาไหลมอเล่ซึ่งได้ปรับตัวให้เข้ากับชีวิตบนแนวปะการังได้อย่างดี เป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดที่อาศัยอยู่ในที่ซ่อน บางตัวอาจมีความยาวได้เป็นเมตร วิถีชีวิตของพวกมันมีความพิเศษมาก ส่วนใหญ่เวลาที่คุณเห็นคือหัวของพวกมัน การที่มันจะว่ายน้ำถือเป็นภาพที่หายากมาก ในกรณีของเต่า สีของร่างกายจะช่วยปกปิดการแสดงตนของเต่า มันกลมกลืนกับสีของแนวปะการัง กันอย่างสมบูรณ์แบบของฝูงปลา เกิดข้อสงสัยว่ามันไม่ชนกันได้อย่างไร และพวกมันสามารถรักษาระยะทางที่ปลอดภัยได้อย่างไร เมื่อทำการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว มันเป็นไปได้เนื่องจากเส้นด้านข้างซึ่งประกอบด้วยชุดของอวัยวะประสาทสัมผัสที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวของน้ำ อวัยวะเหล่านี้จะกระจายไปทั่วทั้งตัวของปลา ทำให้สามารถประสานกับตัวอื่นที่ว่ายน้ำใกล้เคียงได้อย่างสมบูรณ์ ฝูงปลาประสานกันเป็นอย่างดี ไม่มีผู้นำชัดเจน ทิศทางของฝูงกำหนดโดยตัวที่อยู่ด้านหน้า ด้วยวิธีนี้ แม้ในขณะที่มีการเปลี่ยนหรือแบ่งแยกอย่างรวดเร็ว ฝูงปลาก็ยังคงรักษารูปแบบไว้ ลอยเหนือแนวปะการัง ฝูงปลาทำงานราวกับว่ามันตั้งโปรแกรมไว้ ในการค้นหาปะการังสายพันธุ์อื่นๆเรามุ่งหน้าไปยังอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นดินแดนที่มีหลายพันเกาะ วัดวาอารามเป็นล้านแห่ง และภูเขาไฟอีกหลายร้อยที่ เกาะเล็กๆเหล่านี้เป็นที่ตั้งของมังกรโคโมโดที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นสายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่าหลงกลโดยการเคลื่อนไหวที่ช้าของพวกมัน พวกมันสามารถวิ่ง ว่ายน้ำ และปีนต้นไม้ได้ด้วยฝีเท้าที่น่าทึ่ง หากจำเป็น น้ำลายของพวกมันมีแบคทีเรียที่สามารถฆ่าสัตว์ที่มีขนาดเท่าควายได้ ชายหาดของอินโดนีเซีย ส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยเถ้าภูเขาไฟและหินที่เกิดจากลาวา ฉากที่คล้ายกันถูกสะท้อนใต้น้ำ หาดที่ตื้น ทรายก้นทะเลใกล้เกาะ เป็นสถานที่เหมาะที่จะสังเกตดอกไม้ทะเล